สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้า Hi the guy Hi everybody <laughs> วันนี้สาวผู้ไทยจะพาทำกับข้าวทำอะไรหิวข้าวแล้วสิเฮ็ดหยัง สาวผู้ไทยจะพาทำซุปมะเขือ สี่ลูกกับใส่อะไรใส่เห็ดดำด้วยจ้า มาเข้าครัวเสร็จแล้วอะไรแล้วทำซุปมะเขือกินกันก่อนที่จะเดินไปข้างนอก โอเคค่ะ ไปจัดทำเลย วันนี้เราจะใส่พริกขั่วค่ะ ขั้นตอนแรกนี้เด้อ มะเขือ เราก็จะใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ ใส่มะเขือกับเห็ดนี่ค่ะใส่ลงไปเยอะๆใส่ลงไปให้หมดเลย ซุปใส่รวมกันเลยมะเขือกับเห็ดใส่รวมกันเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ใส่มะเขือกับเห็ดรวมกันเลย เออนี่ จะใส่พริกไม่ใส่พริกขั่วพริกอะไรค่ะวันนี้ สาวไทยจะใส่ พริกป่นนี่ ใส่เผ็ดเลย นี่จ้ะใส่เผ็ด สาวผู้ไทยชอบกินเผ็ดใส่พริกป่นค่ะวันนี้แล้วก็ เราจะโขลกมันจะได้เข้าเนื้อเข้าหนัง เราใส่คุณนัวลงไป หนึ่งช้อนชาก่อนค่ะ ใส่คุณนัวลงไปหนึ่งช้อนชานะคะโอเคทีนี้ก็โขลกก่อนค่ะ แป๊บหนึ่ง เราจะโขลก เอาไว้ก่อนแป๊บนึง โอ้ แป๊บโขลกเลยจ้ะทีเนี้ยโขลกทุกอย่าง โขลกทุกอย่างให้เขา เข้ากัน ละเอียด นี่จ้ะโอ้ย มะเขือสี่ลูกมันได้น้อยเกินจากสาวผู้ไทยก็เลยมีเห็ดใส่เห็ดลงไปด้วยยิ่งเพิ่มความอู้ยข้าวคั่วหอมหอม นี่จ้า ข้าวคั่วคั่วใหม่หอมมาก นี่จ้ะ อาหารสาวไทย อาหารเช้าอาหารเที่ยง อันเดียวกัน อร่อยมาก อืม แบบนี้ อืม นี่จ้ะโอ้ยหอม โอเคค่ะทีนี้เราก็จะใส่ มีหอมแดงค่ะสาวไทยหอมแดงซอยไปแล้วหอมแดงสดค่ะ ซอยไปแล้วนะคะใส่ทุกอย่างเลย แล้วก็ ใส่ปลาร้า จะใส่ทั้งปลาร้าสุกแล้วก็ทั้งปลาร้า ทั้งปลาร้าตัวนะคะ สองช้อน ปลาร้าปลากระดี เอาใส่คุณนัวลงไปอีกจ้ะ คุณนัวต้องใส่สองช้อนนะ โอเค นี่ สองช้อนครึ่ง โอเค จบ อ่า แล้วก็นี่จ้ะ ขาดไม่ได้ปลาร้าปลากระดีโอ้เปิดให้เนี่ย เปิดไม่ได้ เออ โอเค ได้แล้ว นี่จ้ะ ปลากระดีอร่อย ปลาร้าปลากระดีนี่อร่อยมากเลย ไม่เค็ม มันจะออกรสชาติ นี่ปลาตัวใหญ่ๆเลยจ้ะนี่ปลากระดี รสชาติเขาอร่อย ใส่สามตัวเลย อร่อยค่ะ นี่ มีแต่เนื้อปลาล้วนๆ โอเค แล้วก็ ใส่น้ำปลา ลงไปนิดหน่อย โอ้ ขาดมะนาว นี่จ้ะ น้ำปลาสองช้อน โอเค เดี๋ยวเค็ม อู้ขาดอะไร เดี๋ยวแป๊บนึง มะนาวอยู่ไหน สาวผู้ไทยลืมมะนาว มะนาวก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ โอ้ลืมมะนาว มะนาว มะนาว ขาดมะนาวไม่ได้นะคะ ลืมมะนาว ใส่ล่ะ มะนาวนี่ค่ะ มะนาว ขาดไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ใส่มะนาวก่อน <laughs> ลืมอีกอย่างลืมนะคือมะนาว ได้แล้วชะแวบ มะนาวค่ะ หวดลงไป โอ้ยหวดผิดอีกปึ๊บโอ้ย <laughs> ครัว hardcore โอเค โขลกทุกอย่างรวมกัน โขลกทุกอย่างรวมกัน คลุกเคล้าให้เข้ากันโอ้ยแซ่บ หอมมากเลย โอ้ เดี๋ยว อีกอย่างหนึ่ง เรามีใบ สวนครัวเราเอง นี่หันมา <laughs> นี่จ้า เราต้องใส่ผัก ผักแพรวจ้า ขาดไม่ได้เลย ใส่ผักแพรว สาวบัวไดก็จะตัดใบ เขาใส่ ผักแพรวค่ะ ตัดใบใส่ ตัดใบใส่ลงไป ตัดใบใส่ลงไป เขากำลังจะแตกยอด <laughs> สาวผู้ไทยก็กินจนเขาไม่แตกยอดขึ้นมา ตัดเลย ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวเขาขึ้นมาใหม่ ตัด เดี๋ยวเขาขึ้นมาใหม่ ใส่ผักแพรวจ้ะ ตัดค่ะให้เขาขึ้นมาใหม่ มาท่านได้ขึ้นแล้วจ้ะสาวผู้ไทยตัดอย่างเดียว นี่จ้ะ ให้เขาขึ้นมาใหม่ เรามีผักแพรวสวนครัวเราเองไป น่าจะนัวมาก ใส่ผักแพรวค่ะ หรือจะใส่ใบสะระแหน่แล้วแต่เราชอบค่ะ เอาที่ชอบนะคะ ผักเนี่ย เอาที่เราชอบ อืม อ๋อตัวตัวตัวก็เป็นตาแสบค่ะ โอเค ซิมเบิงก็ซิมเบิงบัดนี้ สาวผู้ไทยก็ซิมเบิง ซิมเบิงกันเด้อ ซิมเบิงก่อน อืม ปลาคือแซ่บจ้ะ อืม อร่อย อืมแซ่บแล้ว พอค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินกันนะคะ อ่ะ มาบัด เทใส่จาน เดี๋ยวเราไปกินกัน โอ้เบิ่งเอา เยอะมาก ซุป มะเขือใส่เห็ด โอ้ เอาให้หมด อืม อู้ ดู เสร็จแล้ว แป๊บนึง นี่จ้า เสร็จแล้ว ซุปมะเขือของ สาวผู้ไทย ใส่เห็ด คัดคันตาแรน เห็ดดำขาเหลืองนั่นเองปะเราไปกินกัน